ลิงก์อยู่ไหนจ้า โอเคเนี่ยครับก็จะเปิดไว้ที่หน้าโต๊ะอาจารย์ประดุงก็จะดูผ่านกล้อง
ว่าพวกเราคุยอะไรกัน
ครับและแกก็พูดกับเราทางโทรศัพท์ ก็จะมีโทรศัพท์เครื่องนึงเปิดลำโพงแล้วเจาะที่ไมค์
ว่าเหมือนเราโทรคุยกันแต่ว่าเราต้องโทรเป็นเบอร์น่าจะดีกว่าไลน์เนาะเดี๋ยวมันหลุดเนาะ
ครับ ครับ
โทรมือถือโอเคได้
แล้วเน็ตนี้ที่แกดูแกก็จะสะดุดบ้างไม่สะดุดบ้างแต่ว่าแกก็จะไม่หายจากเราไปไหนเพราะเราคุยโทรศัพท์
อ่าโอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่โทรได้
ครับผม ครับนั้นเดี๋ยวผมลองส่งลิงก์อันนี้ไปให้คนอื่นเปิดผมส่งให้อาจารย์ก่อนได้ไหมอาจารย์ลองเปิดดูเนาะ
ได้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 
ผมขอส่งส่วนตัวนะครับ
อ่าได้ พี่ต้องบอกเบอร์อะไร
อาจารย์แค่กด
อ๋อ
ลองดูผมอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นอาจารย์ประดุงเขาจะกดได้ไหม
ว่าได้ไหม เออเออเออโอเค
ครับผมส่งไปแล้วครับ
พี่กดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ครับผม เทคโนโลยี
อ่ะเสร็จแล้วไงอีก สร้างช่องเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อ๋อพี่ยังไม่เคยมีช่องสร้างได้เลยครับไม่เสียตังค์เลย
ก็เหรอ
ครับผมเปลี่ยนชื่อหรือแก้ไขลบได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ครับผม
เปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าไม่เป็นไร โอเค
อ๋อมันต้องให้ใช้แอปนี้ลองใช้แอป YouTube Studio
ครับอาจารย์ลอง
อ่ะเดี๋ยวเรา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ลอง copy อันนี้ใหม่นะครับใช่แล้วอาจารย์มาดูผม เดี๋ยวผมต้องคิดวิธีการก่อน
เราไม่ได้เป็นไม่ พี่เข้าตรงนี้ได้ไหม
ครับลอง copy URL ไปวางนะครับ
ก็ไปวางที่ไหนอะ
ก๊อปไปวางใน
ใน YouTube
YouTube หรือในเบราว์เซอร์
แล้วก็ทั้งหมดแล้วก็ไปหา YouTube
นะ ถ้าเป็นอันนี้ เข้า YouTube แล้ว มันก็จะขึ้นว่าไลฟ์สดอยู่ โอเคอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันก็ไลฟ์สดอยู่มันก็จะค้างๆเพราะมัน delay โอเคก็อาจจะให้อาจารย์พดุงเข้าไปหาช่อง
ไม่ขึ้นอ่ะ
ครับได้ครับผมนึกออกแล้วให้อาจารย์พดุงเข้าไปหาช่อง YouTube ส่วนตัวของผมทำช่องแมวที่บ้าน
อ๋อ
แล้วอาจารย์ก็เลือกคำว่าไลฟ์แล้วอาจารย์ใช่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 ให้อาจารย์ไปที่ช่องนี้
ก็ต้องบอกช่องนี้ว่าให้ติดตาม อ่า
อันนี้ก็จะก๊อปอันนี้ไปในเบอร์โทรอาจารย์ว่าให้เข้าไปที่ช่องนี้
ถ่ายหน้าไปด้วย ใช่ป่ะเดี๋ยวแกไปหาเดี๋ยวหน้าไม่เจอหน้าไม่เหมือนแกก็ต้องดูหน้าแบบ
ครับใช่ใช่ใช่
ว่ามันเป็นแบบ
ช่อง แล้วก็หน้า เพราะว่าของมหาลัยมันไม่อนุมัติอะทำไงได้ก็ขออนุญาตใช้ส่วนตัว ก่อนนะของมหาลัยอีกรอบนึงมันเผื่ออนุมัติและจะได้เป็นทางการหน่อย ไม่อนุมัติช่างมันช่างมันไม่สนแล้ว
นานอ่ะ
แล้วทีนี้ก็จะส่งเป็น SMS ไปว่าให้อาจารย์ search คำนี้ SMS ถึงเบอร์อาจารย์เบอร์นี้ 080 213 213 1732ปึ๊บโอเคแล้วก็ส่ง ลิงก์ YouTube อันนี้
เดี๋ยวนะ ให้ไกด์เป็นเพื่อนกับแกดีกว่ามาพี่ก็จะงง
ครับผม
พี่จะแชร์ยังไง
เดี๋ยวผม add แกเองครับพี่ผมได้ละ SMS โอเค ส่งไปให้อาจารย์ ให้เข้าช่อง YouTube ช่องนี้แล้วเลือกคำว่า Live โอเค ผมโทรหาเดี๋ยวผมไปเอาที่ชาร์จไปแล้ว 1%
ตายละเหลือ1% โน้ตบุ๊กไม่ต้องเหรอ New Need Free โอ้โหนี่ก็มีนี่ เราอุตส่าห์เลือกมานั่งใกล้เดี๋ยวไม่เป็นไรชาร์จได้เสียบไปเลยเสียบไปเลย ใช่เดี๋ยวมันไม่ถึง เสียบเลยเราจะได้ใช้ได้สบาย
เดี๋ยวก่อนไปประชุมตึกนู้นเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตไปครับ
ถือไปก็ได้ เดี๋ยวมันฉุกละหุกแล้วเราไม่มี
ครับ โอเค
ไอโฟนมันหมดเร็วจริงนะ
แล้วคือมันเก่าแล้วครับ
ไม่ รุ่นใหม่มันก็หมดเร็วแฟนพี่ดู YouTube ไม่กี่จึง
อ๋อ
ดูเรียกว่าดูเหมือนดูไลฟ์สดอะดูบอลดูอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ถึงครึ่งวัน จนอ่านยัง เราจะรู้ไหม
ครับเดี๋ยวโทรเลยครับผม
อ่านโทรเลย
ไม่กลัวดับแล้วเมื่อกี้ มีความกลัว อาจารย์สวัสดีครับจากครับนวมินทร์นะครับอาจารย์ผมส่งข้อความชื่อช่องที่จะใช้ใน YouTube ไปให้อาจารย์แล้วครับ
ผ่านอะไรผ่านอะไร
ผ่าน SMS ของอีกเบอร์หนึ่งครับผม ครับผม ครับมันขึ้นว่า at the new niece friends ครับอาจารย์ ครับผม
ฮัลโหล
ครับผมอาจารย์
มันเป็นชื่อเฉยๆใช่ไหมบรรทัดเดียว
ครับเป็นชื่อครับอาจารย์รบกวนอาจารย์ไปกดค้นหาวิดีโออันนี้ครับจากใน YouTube อะครับอาจารย์
อ๋อเป็นชื่อที่อยู่ใน
ครับผม
YouTube
ครับเป็นชื่อช่องใน YouTube ครับอาจารย์
โอเคเดี๋ยวหากัน
ครับผม
ยูนิเซน ถูกไหม
ครับ The New Nice Friend ครับผม
เดอะยูนิ
The New Need Friends ฮัลโหล
ครับผมอาจารย์เจอไหมครับ
มันจะเป็นแมวใช่ไหม
ครับเป็นแมวครับเป็นแมวครับ
อ๋อเดี๋ยวกดแมวแล้วเดี๋ยวกดติดตามใช่ไหม
อาจารย์ จะแค่ดูไลฟ์จะดูแค่ดูไลฟ์ของพวกเราหรือจะกดติดตามได้หมดเลยครับอาจารย์
ถ้าดูเฉพาะงานนี้ก็คือกดตัวแมวหรือกดตัวหนังสือกดแล้ว
ครับกดได้หมดเลยครับแล้วเลือกคำว่าไลฟ์ครับอาจารย์
The New Needs Friend
ครับ
แล้วกดคำว่า Live นะ
ครับผมจะมีอาจารย์ประพิมพันธ์นั่งอยู่นะอาจารย์พึ่งกับผมอยู่ครับ
อาจารย์
ถ้าอาจารย์กดวิดีโอเข้ามาแล้ว
แต่อาจารย์จะไม่เห็นเราใช่ปะ
เห็นครับเห็น
อ๋อแต่เราไม่เห็นอาจารย์
ครับเราไม่เห็น
ไลฟ์กดไลฟ์สดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
กดไลฟ์สด
อาจารย์เห็นไหม
โอเค
อาจจะเห็นเราแล้วเพราะว่ามีเสียงสะท้อนแล้วครับผม
เดี๋ยวก่อน เริ่มกิจกรรมในมีตไหมไม่เริ่มใช่ไหม
ไม่เริ่ม
เพราะว่าวิธีนี้อาจจะดีกว่าครับอาจารย์ดู YouTube สะดวกกว่าแล้วแต่อาจารย์เลยครับ แล้ว
ก็กดไม่เอาโอเค
ครับ
ขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวโอเค
แต่อาจารย์เห็นอาจารย์พึ่งแล้วนะครับ
เห็นแล้ว
ครับก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ครับให้อาจารย์เห็นสไลด์กับห้องประชุมครับแล้วเราก็จะคุยกับอาจารย์ผ่านทางสายโทรศัพท์เพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องสัญญาณเน็ตอาจารย์ว่าวิธีนี้โอเคไหมครับ
เห็น เห็น ก็โอเคต้องไปชาร์จก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ได้ครับอาจารย์นั้นเวลาจริงจะเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์ครับ
โอเค
อาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยครับอาจารย์ดูแลสุขภาพนะครับ
ครับไป ชาร์จแบตก่อนโอเคครับ
ครับครับสวัสดีครับ
บ่ายโมงครึ่งนะคะอาจารย์เดี๋ยวแต่หนูจะอาจจะแบบเปิดห้องไว้ก่อนสักบ่ายโมง
โอเค
15ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว คุยกับอาจารย์พึ่งสองสามคำ
ได้เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกครับเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกครับผม
ค่ะอาจารย์เชิญค่ะอาจารย์
อาจารย์พึ่ง
ค่ะ
คุยอะไรคุณเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเขาอย่างนี้อาจารย์เขาอะให้หนูอะทำหลักสูตรการศึกษาพิเศษพวกหนูอะก็พัฒนาหลักสูตรขึ้นมาคิดรายวิชาขึ้นมาใหม่อะไรขึ้นมาใหม่อาจารย์อันนี้มันเป็นรอบแรก มันแบบกระทันหันมากเลยก็คือจะมีรายวิชาว่ามีวิชานี้วิชานี้ก็อยากได้แนวคิดได้คำแนะนำได้ข้อติของอาจารย์นะคะว่าแบบหนูควรจะเพิ่มรายวิชาอะไรปรับอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจะเปิดเป็นของกทม เขามีนโยบายมาให้เปิดเพื่อที่จะจบมาแล้วเนี่ยจะได้บรรจุเป็นครูของโรงเรียนกทมเลยของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ อืม ก็เลย
ปริญญาตรีใช่ไหม
ปริญญาตรีค่ะ4 ปีจบมาเป็นคุณครูก็คือเทอมหนึ่งคือเราจะเปิดเป็นหลักสูตรเรียนรวมค่ะอาจารย์ก็มีหนูมีฝน มีอาจารย์ไกด์อาจารย์ไกด์เมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
เป็นกำลังเรียนปอเอกอยู่มศวแล้วก็มีอาจารย์แจนแล้วก็มีอาจารย์พอยต์มี5 คนที่ช่วยกันทำช่วยกันคิดอะค่ะแล้วเผอิญวันนี้จะเป็นรอบแรกในการพัฒนาหลักสูตรก็จะมีอาจารย์เป็นคณะกรรมการด้วยในการพัฒนาหลักสูตรนะคะก็เลยจะให้อาจารย์แบบช่วยเป็นแบบให้คำแนะนำ
โอเค
เดี๋ยวหนูอาจจะส่งสไลด์ส่ง paper พอดีมันร้อนมากอาจารย์งานเร่งมากอาจจะขอคุยกับอาจารย์นอกรอบด้วย นะคะ
โอเค
ตอนนี้ฝนประชุมอยู่หนูก็เลยมาพูดแทนก่อน
เอาได้ โอเคนะก็เจอกันบ่ายโมงอ่ะบ่ายโมงครึ่ง
ค่ะค่ะบ่ายโมงนิดๆค่ะเดี๋ยวหนูเปิดรออาจารย์ไว้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเคงั้นก็ยุติแค่นี้ก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ต้องรีบปิดก่อนเพราะแม่ผมก็พลอยดูไปด้วยเลย
อ๋อ
เขาส่งมาว่า
อันนี้ก็ปิดได้เลยใช่ปะ
มันไป alert ที่บ้าน
อีจ้ะ
เนาะใช้วิธี